วันนี้เรามาอยู่กันที่ Starcat Wise Farm ฟาร์มเกษตรอัจฉริยะที่ไม่ธรรมดา เพราะนอกจากจะอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครแล้ว ที่นี่ยังรวมเอาเทคโนโลยีการเกษตรหลากหลายอย่างมาไว้ด้วยกัน และยังไม่พอยังมีการนำเอาเทคโนโลยี ห้าจี ที่มีความสำคัญนะตอนนี้มาร่วมใช้งานอีกด้วย จะเป็นยังไงวันนี้อุ้มจะพาไปดูกันทุกซอกทุกมุมพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย และตอนนี้นะคะอุ้มมาอยู่กับคุณสามค่ะเจ้าหน้าที่จากทาง Starcat Wise Farm เดี๋ยวคุณสามแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมชื่อสามนะครับผมก็ตอนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลในส่วนของ Smart Farm นะครับผม
อืม
ครับ
จะบอกว่ามาถึงที่นี่โหตกใจมากเลยอะว่านี่คือใจกลางกรุงเทพมหานครมีแบบนี้ด้วยคุณสาม
ใช่ครับใช่ใช่
คุณสามเล่าให้ฟังเรื่องนิดนึงได้ไหมคะว่าที่นี่มีที่มายังไงบ้างค่ะ
ครับผมอ่าที่มาที่ไปนะครับอันนี้ก็ต้องขอเล่าก่อนนิดหนึ่งครับว่าจริงๆที่นี่เนี่ยที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยจริงๆคือเราเนี่ยเป็นบริษัทเกี่ยวกับทางด้านซอฟต์แวร์ เป็นหลักเลยนะครับผมใช่ก่อนหน้านี้เนี่ยคือเราจะมีออฟฟิศ
อ๋อ ค่ะ อืม
อยู่ที่ Software Park เมื่อก่อนเราอยู่กันที่นู่นนะครับผมตรงแถวๆแจ้งวัฒนะ
อ๋อแสดงว่ามาทางด้านไอทีเลย
ใช่กับทางด้านไอทีเลย
เออแล้วทำไมทำไมถึงมาทำฟาร์มอะคะ
อ่าคือส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีการ move ครับผมจากที่อ่าแจ้งวัฒนะ
อืม ค่ะ
มาอยู่ที่นี่ด้วยแล้วก็เมื่อก่อนนี้ต้องบอกนิดหนึ่งว่าตรงนี้เนี่ยพื้นที่ตรงเนี้ยเมื่อก่อนมันเป็นโรงแรมเก่า
เป็นโรงแรมเก่า
ใช่ครับ
ตรงเนี้ยเหรอ
ใช่ครับทั้งแผงเลยที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ใช่ครับแล้วตอนหลังเราก็มีมาเอามา
อ๋อ ค่ะ
renovate กันนะครับผมเป็นบริษัทแล้วก็
อา
ตอนที่เรา renovate กันเนี่ยเราก็เห็นว่าเห็นแล้วว่าพื้นที่โดยรวมๆเนี่ยมันก็มีพื้นที่พอสมควรนะครับที่เราสามารถเนี่ยเอามาต่อยอด
ค่ะ พื้นที่ตรงนี้ประมาณกี่ไร่คะคุณสาม
อ่าประมาณเกือบสามไร่ได้ครับผมใช่
สามไร่อ๋อแต่ว่าเต็มไปด้วยแบบต้นไม้แล้วก็โรงเรือนต่างๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
เอ่อเมื่อกี้บอกแล้วว่าเฮ้ยตรงนี้มันเป็นแบบเอ่อพื้นที่เก่าใช้เวลาในการพัฒนาเนี่ยนานไหมคะ
อ่าใช้เวลาประมาณเกือบ สามสี่ เดือนได้ครับในการ renovate เพราะว่าจริงๆเนี่ยพื้นที่โดยรวมๆเนี่ยก็ค่อนข้างสมบูรณ์ประมาณหนึ่งแล้วแต่ว่าอาจจะมีปรับพื้นที่กันเล็กน้อยครับผมช่วงแรกๆใช่ครับ
อืม อืม ค่ะ อาแล้วอุ้มได้ยินมาว่าที่นี่เองค่ะมีการร่วมมือระหว่างพนักงานในการแบบทำพื้นที่ต่างๆแล้วก็ในการทำฟาร์มตรงนี้ขึ้นมาด้วย
ใช่ครับ
คุณสามเล่าให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ใช่ครับได้ครับตอนที่เราย้ายมาที่นี่เนี่ยพนักงานทุกคนที่นี่นะครับก็มีส่วนร่วมกันค่อนข้างพอสมควรเลยครับผมตั้งแต่ตอนที่เรามา
อืม
renovate ที่นี่กันใหม่ๆนะครับผมแล้วก็รวมถึงในส่วนของตัวฟาร์มด้านในด้วยเพราะอย่างพวกอุปกรณ์หรืออะไรต่างๆที่เราเห็นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวท่อ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยทางเราทางพนักงานเราเนี่ยก็มีส่วนร่วมในการที่ทำมันกันขึ้นมาด้วย
อืม
ใช่ครับ
น่าสนใจมากๆเลยคุณสามเดี๋ยวอยากให้คุณสามพาไปทัวร์นิดนึงได้ไหมสำหรับอุ้มเองเนี่ยอุ้มมีความสนใจในเรื่องของแบบเทคโนโลยีการเกษตรหรือว่าพวก farming ที่เป็น smart farming
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีไหมคะอ่ะงั้นเราไปดูกันเลยไป
ได้ครับ ครับผม
มาเริ่มกันที่โรงเรือนแรกคุณสามที่นี่ปลูกอะไรบ้างคะโรงเรือนนี้
ครับผมโรงเรือนแรกนี่ครับจะเป็นในส่วนของพวกผักสลัด
อา
เป็นเป็นหลักเลยนะครับผมใช่
น่าทานมากโอ้โฮมีความแบบเขียวสุดๆไปเลย
ใช่ครับใช่ ใช่ครับอันนี้เราปลูกเองกับมือเลยครับผมตั้งแต่เริ่มขั้นตอนตั้งแต่เพาะเมล็ดเลย
ค่ะ อะฮะ
ครับผมเราก็ดูแลเองทุกๆขั้นตอนเนี่ยเราก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่าผลผลิตที่เราปลูกเนี่ยไม่มีพวกสารเคมีแน่นอน
ค่ะ อ๋อ
ครับผม
อยากรู้มากเลยคุณสามตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วว่าอันนี้มันเครื่องอะไรคะ
อ๋อครับที่เห็นอยู่นี่คือจะเป็นในส่วนของเครื่องผสมปุ๋ยครับผม
อา
ใช่ครับแล้วก็คือตัวเครื่องผสมปุ๋ยเนี่ยอย่างที่เห็นก็จะมีการเดินท่อนะครับผมไปตามรางท่อต่างๆของโรงผักสลัดนะครับผมก็ต้องบอกก่อนว่าโรงผักสลัดนี้เนี่ยเราปลูกแบบไฮโดรโปนิกนะครับผมเป็นการปลูกแบบใช้น้ำ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะ
เป็นหลักนะครับผมซึ่งข้อดีของการปลูกแบบไฮโดรโปนิกเนี่ยเราสามารถควบคุมระบบต่างๆได้นะครับผมแล้วเราก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ค่อนข้างไวกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับการปลูกแบบบนดินนะครับผม
อืม ค่ะ อื ม อ๋อแปลว่าคือให้ปุ๋ยแบบนี้ไม่มีไม่ต้องมาเอาคนมาให้มาอะไรอย่างงี้แล้วทั้งหมดอัตโนมัติหมดเลย
ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นใช่ครับทุกอย่างคือเป็นระบบอัตโนมัติครับผม
แล้วมันควบคุมยังไงคะตรงนี้
อ่าจริงๆตรงส่วนนี้เนี่ยคือเราสามารถควบคุมผ่านตัวแอปพลิเคชันบนมือถือได้ครับ
ค่ะ อ๋อ อาซึ่งน่าสนใจเดี๋ยวเราค่อยคุยกันเรื่องแอปพลิเคชันต่อไปนะอันนี้รู้ตื่นเต้นมากๆเลยนอกจากเครื่องนี้แล้วเห็นด้านหลังตรงนั้นด้วยมีการควบคุมอะไรอีกบ้างนะคะ
ได้ครับได้ๆ ด้านหลังที่เห็นเนี่ยคือจะเป็นในส่วนของตัว
ค่ะ
controller ครับผมที่ควบคุมระบบต่างๆภายในโรงเรือนอย่างที่บอกเนี่ยคือเรามีการควบคุมผ่านแอปพลิเคชันนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยเราจะเชื่อมต่อด้วยระบบ
อืม ค่ะ อะฮะ
ไอ โอ ที
ๆค่ะ
เข้าด้วยกันนะครับผมก็เราจะมีการติดตั้งอุปกรณ์ ไอ โอ ที ต่างๆในโรงเรือนนะครับผมตัว Main Point หลักๆคือจะเป็นตู้ควบคุมอย่างที่เห็นก็คือตู้ตรงนู้นนะครับผม
ค่ะ อะฮะ ค่ะ ไอ โอ ที มีอะไรบ้างในโรงเรือนนี้
อ่า ไอ โอ ที จริงๆในระบบนี้ก็จะติดตั้งไว้ค่อนข้างหลายอย่างนะครับผมก็จะมีในส่วนของพวกระบบให้น้ำหยดนะครับผมที่อยู่ด้านบนใช่ครับใช่แล้วก็ตัวพ่นหมอก
ค่ะ อืมน้ำหยดด้านบนอ๋อค่ะ อา
ครับผมแล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆพวกพัดลมแล้วก็ตัวระบบความชื้น
เห็นมีกล้องวงจรปิดด้วย
ใช่ครับต้องติดตั้งไว้นิดหนึ่งเพราะว่าเราจะได้สามารถแบบว่าดูแบบได้แบบ
อ๋อ
real time
เอ อถือว่าใครอยากมาดูเทคโนโลยี
ใช่ครับ
ไอ โอ ที นะมาที่นี่ได้เลยตอบโจทย์มากๆ
ได้ครับ ครับ
มาถึงโรงเรือนที่สองค่ะโรงเรือนนี้คุณสามปลูกอะไรเอ่ย
ในโรงเรือนนี้จะเป็นในส่วนของเมลอนนะครับผมที่เราปลูกกันใช่ครับ
อาเป็นเมลอนอ๋อแต่ว่าตอนนี้เก็บไปแล้วส่วนหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับเรามีการเก็บ prop ก่อนหน้านี้กันไปแล้วนิดหนึ่งครับผมใช่
อาโอเค แล้วงี้โรงเรือนนี้เนี่ยมีอะไรที่เป็นแบบ Automation บ้างคะ
อ่าในส่วนของโรงเรือนเนี่ยที่เป็น Automation หลักๆก็คือจะเป็นในส่วนด้านบนนะครับผม
อืม ค่ะ
ด้านบนนี่คือจะเป็นระบบในการอ่าควบคุม
อะฮะ
การให้น้ำนะครับผม
โอเค
ใช่ครับจะมีตัวแขนกลเราสามารถควบคุมได้ผ่านตัวตู้ควบคุมตู้นี้นะครับผม
ค่ะ อา ตู้นี้ก็คือแบบสามารถให้มันเคลื่อนที่ไปข้างหน้าถอยหลังได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ forward ถอยหลัง reverse ได้ก็คือควบคุมผ่านตรงนี้หรือว่าสามารถควบคุมผ่านตัวแอป
ค่ะ แอปพลิเคชันก็ได้เช่นเดียวกัน
บนมือถือ ได้ครับผมใช่ส
อ๋อโอเค
สามารถรันได้สองจุดเลย
งั้นขอเข้าไปดูข้างในนิดหนึ่งได้เปล่าโอเคไปงั้นเราไปดูข้างในกัน
ได้ครับเชิญเลยครับ ครับผมอาเชิญเลยครับ
อ๋อขอบคุณนะคะ
ครับ
โอ๊ยข้างในจะบอกว่าต้นเมลอนเต็มไปหมดเลย
ครับ <chuckles>
นี่คือก่อนก่อนที่จะมีการเก็บเกี่ยวนี่คือมีลูกเต็มไปหมดเลยเปล่าคะ
ใช่ครับ
อ๋อ เฮ้ยน่าสนใจมากเลยคุณสามและอันเนี้ยตัวแขนกลมันทำงานยังไงนะคะ
ครับผมก็เราสามารถควบคุมตัวแขนกลนี้เนี่ยผ่านตัวตู้ควบคุมทางด้านหน้าครับผมที่พวกเราเห็นกันแล้วก็
อา ค่ะ อ๋อ
สามารถควบคุมผ่านตัวแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนก็ได้ครับผมสามารถทำได้สองวิธี
ค่ะ เออ ทีนี้เนี่ยอุ้มอยากรู้อย่างหนึ่งคุณสามว่าตอนเนี้ยเทคโนโลยี ห้าจี มันเริ่มแบบเข้ามาในประเทศไทยในแบบในปัจจุบันมากๆเลยอะมันมีผลอะไรกับการมาทำแบบ Smart Farm Farming บ้างไหมคะ
มีผลค่อนข้างมากเลยครับผมต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยในตัวส่วนของ
อืม
Smart Farm ของเราเนี่ย
ค่ะ
เรา run ด้วยอินเทอร์เน็ตเป็นหลัก
อะฮะ
หลักๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือความเสถียรอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่อนข้างสำคัญมาก
อืม อืม อือฮึ
และซึ่งซึ่งเนี่ยตอนนี้คืออินเทอร์เน็ตบ้านเราเนี่ยก็พัฒนามาถึง
ค่ะ
ห้าจี แล้วนะครับผมก็เป็นประโยชน์มากๆเลยในส่วนของการทำตัว
ค่ะ อืม
Smart Farm
อา
ตรงนี้นะครับผมเพราะเราต้องการอินเทอร์เน็ตที่ค่อนข้างมีความคงที่แล้วก็เสถียร
เสถียรเนาะเออใช่ๆ
ใช่ครับนิดหนึ่งแล้วก็สามารถรองรับในการแสดงผลข้อมูลแบบ real time ซึ่งห้าจี
อื ม
เนี่ยจะตอบโจทย์ในส่วนนี้มากๆครับผม
อืมใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยอุ้มเชื่อว่านะคะสำหรับการที่ใช้มี ห้าจี เข้ามาในโลกปัจจุบันเนี้ยในนาทีนี้ในประเทศไทยนะคะก็จะทำให้ระบบต่างๆเนี่ยมันเรียกว่า smooth มากยิ่งขึ้นเนาะมีความ
ครับ
seamless มีความเสถียรมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้คือเป็นส่วนของโรงเรือนที่สองเดี๋ยวมีโรงเรือนถัดไปอีกไหม
มีโรงเรียนถัดไปอีกครับผม
อ่ะงั้นเราไปดูกันดีกว่า
ได้ครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้น่ากินมากเลยคุณสามนี่คือผักเคลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้โหดูดีมากดูดีมากเลย ที่เนี่ยมันมีเรื่องของระบบอะการวัดค่าอื่นๆด้วย เอ ไอ อะไรพวกนี้ด้วยไหมคะ
ใช่ครับผมก็จะมีในส่วนของตัวการวัดค่าตัวความชื้นในดินนะครับผมแล้วก็ความชื้นในอากาศ
อืม อะ
อันนี้คือจะเป็นสองส่วนหลักๆเลยที่เราค่อนข้างต้องให้ความสำคัญ
ฮะ ค่ะ อ้าวแล้วนี่อุ้มไม่เห็นแบบตัวเซนซงเซนเซอร์เลยมันอยู่ที่ไหนอะคุณสาม
นิดหนึ่ง อ๋อตัวเซ็นเซอร์เนี่ยอย่างตัวความชื้นในดินนะครับเราจะมีการใช้ตัวสายเซ็นเซอร์เนี่ย
อา ค่ะ
จุ่มเข้าไปในดินโดยตรงเลยครับผม
ก็คืออยู่ในนี้อยู่แล้ว
จะอยู่ในนี้อยู่แล้วครับผมตอนที่เราเดินระบบไปเนี่ยเราจะมีการใช้วางตัวเซ็นเซอร์ให้อยู่ในดินอยู่แล้วครับผมซึ่งเราก็จะสามารถแสดงผลค่าพวกนี้เนี่ยได้แบบ
อ๋อ ค่ะ อืม
real time เลยซึ่งผลออกมาเนี่ยก็เราก็สามารถดูได้ผ่านตัวแอปพลิเคชัน
อ๋อ ค่ะ
ที่รันผ่านสมาร์ทโฟนของเรา
แปลว่าสมมุติอะสมมุติอุ้มเป็นแบบเกษตรกรเนาะแล้วอุ้มใช้ระบบเนี้ยอุ้มเดินทางไปต่างจังหวัดเข้ามากรุงเทพอะไรแบบนี้เราก็ยังสามารถเช็กผ่านมือถือได้เหรอคุณสาม
ครับ ใช่ครับสามารถเช็คผ่านมือถือได้
อ๋อ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าแบบมันมีการวัดค่าอะไรบ้างในตัวแอปพลิเคชันเนาะอย่างนี้อุ้มขอดูแอปหน่อยได้ไหมคะว่าตัวแอปมันทำอะไรได้บ้างคุณสาม
ได้ครับผม ได้ครับผมตัวแอปของเราเนี่ยจะชื่อแอปว่า
อืม
FarmBoss นะครับผมเป็นตัวชื่อแอปพลิเคชัน
อะฮะ ค่ะ
ซึ่งตัวแอปเนี่ยเราก็จะสามารถโชว์
ฟาร์มทั้งหมดที่มีอยู่ได้โอ้
โชว์ฟาร์มทั้งหมดที่มีอยู่ครับผมสามารถเข้าไปแก้ไขข้อมูลต่างๆได้นะครับผมอย่างตัวฟาร์มในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ
ค่ะ อะฮะ
Starcat Wise Farm นะครับผมที่เราอยู่กันตอนนี้
ค่ะ อ๋อก็กดเข้าไปได้เลย
ใช่ครับกดเข้าไปได้เลยแล้วก็อย่างที่บอก Starcat Wise Farm เนี่ยก็จะมีโรงเรือนย่อยทั้งหมดตั้งแต่ด้านหน้าที่เราดูกันมาจนถึงด้านหลังนะครับผมซึ่งโรงเรือนตอนนี้ที่เราอยู่เนี่ยก็คือโรงเรือนหนึ่งนะครับผมก็คือโรงเรือนผักสวนครัวตรงนี้
อือๆๆๆๆ ค่ะ อะฮะ อ๋อแต่ละอันก็จะมีเป็นรูปประกอบไปเลยเนาะเฮ้ยเจ๋งมากค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นรูปใช่ครับให้เราดูง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็
อะฮะ
ในนี้เนี่ยก็จะสามารถโชว์รายละเอียดต่างๆครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกความชื้นในดินความชื้นในอากาศต่างๆครับผมแล้วก็
ค่ะ อืมอืมๆๆ
สามารถควบคุมระบบต่างๆภายในโรงเรือนได้นะครับผม
ค่ะ อ๋อ ทุกอย่างก็เกิดขึ้นในแอปพลิเคชันตรงนี้ได้เลยเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวคุณสามสาธิตการแบบอาจจะรดน้ำอัตโนมัติให้อุ้มดูนิดนึงได้ไหม
ได้ครับ
อ่าได้เลยค่ะ เมื่อกี้เราดูเรื่องของระบบน้ำไปแล้วคุณสามได้ข่าวว่าระบบไฟที่นี่ก็ไม่ธรรมดาใช่ไหม
ครับ ครับครับผมก็ในส่วนของตัวระบบไฟที่นี่นะครับผมเราจะใช้ตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับผมเป็นหลักนะครับผมในการที่จะเป็นตัวพลังงานไฟฟ้านะครับเพื่อให้ตัวแผงตู้ควบคุมตรงนี้เนี่ยทำงาน
อ๋อ ค่ะ อืม อืม ห้องนี้คือห้อง control
ใช่ครับตัวนี้ก็ห้อง control
ทุกอย่างเนี่ยมาควบคุมที่ตรงนี้หมดเลย
ใช่ครับผมในส่วนนี้คือจะเป็นตัวห้องควบคุมนะครับผมที่ควบคุมโรงเรือนในส่วนของด้านหลังทั้งหมด
ค่ะ อืม อืม
ใช่ครับ
อ๋อ ก็คือที่นี่อย่างที่บอกไปว่ามีประมาณแปดโรงเรือนไหมคะ
ประมาณแปดโรงเรือนครับผม
แปดโรงเรือนก็คือทุกอย่างมา control ผ่านตรงนี้
ใช่ครับ
เซ็นเซอร์ไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำ ระบบไฟใช่ไหมคะแล้วมี
ครับ
มีระบบอะไรอีกนะ
อ่า
เอ่อ การให้ปุ๋ย
การให้ปุ๋ยความชื้นต่างๆครับผมใช่
อ่า อา คือมาวัดจากตรงนี้ได้เลยเออ
ใช่ครับ
น่าสนใจมากๆ ทีนี้อุ้มอยากรู้นิดนึงค่ะว่าสำหรับเกษตรกรน่ะที่แบบสนใจระบบพวกเนี้ยจริงๆอ่ะ มันจะมีเรื่องของโดรนเข้ามาอีกใช่ไหมคะ
อ่าโดรนเนี่ยเราจะใช้สำหรับเวลาในการที่เราจะสำรวจพื้นที่
อืม
หน้างานเป็นหลักนะครับผมเพราะว่าปกติในการที่เราจะทำ
ค่ะ
smart farm เนี่ยจริงๆต้องมีปัจจัยความพร้อมหลายๆอย่างนะครับผมอย่างแรกคือเรื่องความพร้อมของพื้นที่
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็เรื่องความพร้อมของอินเทอร์เน็ต
อะฮะ
หลักๆเลยอันนี้คือ
อะฮะ
ในการทำโรงเรือนเนี่ยต้องมีสองส่วนนี้ครับผมโดรนเนี่ยเราใช้ในการที่เราเวลาจะสำรวจพื้นที่หน้างานในแต่ละที่ครับผมอาจจะตั้งแต่ขั้นตอนการสร้างโรงเรือน
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เลยเราอาจจะใช้
ก็คือสามารถบินขึ้นไปแล้วก็ดูพื้นที่ภาพรวมทั้งหมดได้
ใช่ครับ ใช่ครับดูพื้นที่ภาพรวมทั้งหมดได้ใช่ครับผมแล้วเราก็สามารถเอามาวางแผนอีกทีหนึ่งว่าเราควรจะต้องตั้งแปลนโรงเรือนไว้ตรงส่วนไหนอย่างเช่นว่าเอ่อโรงเรือนเนี่ยก็อาจจะมีมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งของดวงอาทิตย์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ครับเราอาจจะต้องดู
ค่ะอะฮะ อืม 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 อ๋อ อ๋อ ก็ต้องดูแบบหลายหลากหลายอย่างเนาะ
ใช่ครับหลายๆองค์ประกอบ
เออ แล้วก็อย่างที่คุณสามบอกแหละค่ะว่า ห้าจี เนี่ยจะเข้ามาทำให้ระบบตรงเนี้ยมันง่ายมากยิ่งขึ้นเนาะเพราะว่าเอ่อ
ใช่ครับ <chuckles>
จากเดิมอะค่ะที่เมื่อก่อนเราเป็น สี่จี เนาะ มันก็มีความเร็วระดับหนึ่ง
หนึ่งแหละ
แต่พอ ห้าจี ปุ๊บมันเร็วขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มันก็จะช่วยเนี่ยในหลากหลายฟังก์ชันที่จะเข้ามา
ใช่ครับ
มีข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวอยากคุยกับคุณสามเพิ่มเติมนิดนึง เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันดีกว่า
ได้ครับได้ครับครับ
ได้ค่ะ โอเคคุณสามเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันสบายๆนิดนึงแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
เอ่อ อยากรู้นิดนึงค่ะว่าที่นี่เนี่ยนอกจากที่นี่แล้วอุ้มเห็นว่าทาง เอ่อ Starcat Farm เนี่ยทำกับสดช.ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับครับผม
ทีนี้พอเราพูดถึงสดช.เนาะเราก็จะนึกถึงเรื่อง ห้าจี ขึ้นมา
ครับ
เอ่อ สำหรับคุณสามเองอะค่ะ คิดว่า ห้าจี เนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องของ Smart Farm ยังไงบ้างคะ
ช่วยได้ค่อนข้างพอสมควรแล้วครับผมอย่างที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องอินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยพัฒนาขึ้นมาในส่วนของห้าG
อืม อืม
แล้วนะครับผมก็
ค่ะ
ทำให้มันมีเรื่องความแรงแล้วก็ความเสถียรมากขึ้น
อืม
ซึ่งในตัวระบบ Smart Farm ที่เราใช้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเราอะใช้อินเทอร์เน็ตเป็นหลัก
อืม
ตรงนี้ถือว่าค่อนข้างมีส่วนสำคัญอย่างมากๆเลย เพราะว่า
อืม
ในการที่เราจะสามารถแสดงผลข้อมูล
อืม
ต่างๆเนี่ยถ้าเกิดอินเทอร์เน็ตมีความเสถียรมากเท่าไหร่เนี่ยแล้วก็รวมถึงความแรงด้วยเนี่ยก็สามารถทำให้เราสามารถแสดงประสิทธิภาพของตัวอุปกรณ์เหล่านั้นมาได้เต็มที่มากขึ้นนะครับผมอันนี้ก็คือถือเป็นส่วนหลักเลย
ค่ะ อืม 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 ค่ะ อืม ทีนี้ถ้าสมมุติแบบต่อไปอะทั้งประเทศไทยครอบคลุมด้วย
ครับ
ห้าG อะ เทคโนโลยี Smart Farm นี่น่าจะไปได้สวยเลยใช่ไหม
ใช่ครับคงไปได้สวยเลย
เพราะปกติถ้าเราแบบทำฟาร์มอะ นึกภาพง่ายๆ
ครับ
เราอาจจะต้องแบบ เราอาจจะไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตเยอะมากนัก
ใช่ครับใช่
อาจจะใช้เป็นแรงงานคนแทน
ใช่ครับ
แต่ว่าในกรณีที่เรามาทำอะไรที่มันแบบเป็นความ smart มากยิ่งขึ้น อินเทอร์เน็ตมีความจำเป็นมากๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
แต่อย่างที่บอกแหละว่าพอ พออินเทอร์เน็ตเข้ามามีส่วนสำคัญ ก็เลยช่วยลดนะในเรื่องของแบบแรงงานคนได้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
คุณสาม แล้วก็ในเรื่องของต้นทุนเนี่ยค่ะ มันเป็นยังไงบ้างคะ ถ้า ถ้าเรามาทำ Smart Farm
จริงๆเรื่องต้นทุนเนี่ยคืออาจจะต้องขึ้นอยู่กับตัวหน้างานของแต่ละที่ด้วยครับว่าหลักๆเนี่ยคือเราจะต้องปลูกพืชอะไรเป็นหลัก
อืม อืม
ใช่ครับอาจจะต้องศึกษาหรือดูตั้งแต่ตรงนี้ก่อนเพราะว่าพืชแต่ละชนิดเนี่ยมันมีความต้องการ
อืม ก็ไม่เหมือนกันเนาะ
ไม่เหมือนกันแล้ว
อ๋อ
ใช่ครับใช่คือซึ่งพวกตรงนี้เนี่ยมันอาจจะผันแปร
ค่ะ
ไปตามหน้างาน
อืม
ต่างๆด้วยครับผมใช่
อืมขึ้นอยู่กับว่า ถ้าสมมุติ เฮ้ย คุณจะเอาไปปลูกแบบผัก Kale คุณจะไปปลูกเมลอนต่าง
ครับ
ๆ เนาะ ก็จะแบบเป็นการทำงานคนละแบบกัน
ใช่ครับผมใช่เพราะว่าในส่วนของตัวตรงนี้เนี่ยจริงๆอย่างที่บอกว่าตัวที่เราทำอยู่เนี่ยครับผมคือเราดูตั้งแต่เรื่องการสร้างระบบจนถึงตัวระบบ
ค่ะ อืม อืม
support หลังบ้านคือเราทำคนเดียวเราไม่ได้แบบมี
อืม
outsource ที่ไหน
อืม
คือเราทำส่วนหนึ่งคือทำให้เราสามารถควบคุมเรื่องพวกต้นทุนพวกนี้ได้
อ๋อ ทีนี้พื้นที่ที่แบบเล็กที่สุดที่จะทำได้อะ
ครับผม
คุณสามคิดว่าแบบประมาณ ต้องประมาณกี่ไร่ สมมุติแบบทุก ทุกคนกำลังดูอยู่เลย อุ๊ย อยากมาลองทำดูบ้าง
<chuckles> จริงๆก็อาจจะขึ้นอยู่กับตัวขนาดแล้วก็จำนวนโรงเรือนที่จะปลูกด้วยนะครับผมว่าประมาณเท่าไรจริงๆถ้าเกิดปลูกเบื้องต้นเนี่ยคือขอแค่มีพื้นที่ประมาณหนึ่งอาจจะไร่หนึ่งหรืออาจจะน้อยกว่าก็ได้ใช่ครับอาจจะขึ้นอยู่กับจำนวนโรงเรือนด้วยอาจจะต้องดูตามความเหมาะสมแล้วก็ประเมินพื้นที่หน้างานอีกทีหนึ่ง
ค่ะ อืม อ๋อ เออ ค่ะ เช่นแบบจะเอาไปปลูกเป็นแบบ เอ่อ ผักเอาไว้แบบทาน รับประทานเองอะเนาะอย่างงี้ก็อาจจะไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะนัก
ใช่ครับ อาจจะไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะครับผมถ้าเกิดแบบใช้บริโภคกันเองเนี่ยจริงๆสักโรงสองโรงก็
ค่ะ อืม
ไม่ไม่ไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะว่าของเราโรงเรือนไซซ์มาตรฐานเนี่ยจะเป็นอยู่ที่ขนาดหกคูณสิบสองอันนี้จะเป็นไซซ์มาตรฐานเลยใช่ครับแต่ว่าเราก็สามารถมีปรับขนาดจะเล็กหรือจะใหญ่ขึ้นก็แล้วแต่ความเหมาะสมในพื้นที่หน้างานของแต่ละที่ใช่ครับ
อืม อ๋อ โอเค อืม อืม ทีนี้อุ้มอยากรู้นิดหนึ่งค่ะว่าในมุมมองของคุณสามแล้วก็ทาง อ่า Smart Cat เอ่อ White Farm เนี่ย
ครับ
ถ้าพูดถึงคำว่า Smart Farm เนี่ย คำจำกัดความของมันคืออะไรบ้าง
อืมจริงๆถ้าเกิดพูดถึง Smart Farm จริงๆก็ตามชื่อเลยนะครับผมว่าเป็นการทำการทำเกษตร
อืม ค่ะ
อัจฉริยะจริงๆถ้าเกิดในบ้านเราเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆเราอาจจะคุ้นเคยกับการทำการเกษตรแบบ manual นะครับผมในการทำลงมือทำเองตั้งแต่เริ่มจนจบกระบวนการแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีก็ค่อนข้างเข้ามามีบทบาทในบ้านเราพอสมควรนะครับผมทำให้การเรื่อง
อือ ๆ ๆ ค่ะ อืม อืม อือ ๆ ๆ
Smart Farm เนี่ย เข้ามาแล้วก็ตรงนี้เนี่ยอินเทอร์เน็ตเนี่ยหรือว่าพวกเทคโนโลยีเนี่ยก็อาจจะเป็นเครื่องมือส่วนหนึ่งที่มาช่วยให้การทำเกษตรกรเนี่ยมีความลดขั้นตอนบางอย่างลงแล้วก็เพื่อให้เพิ่มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหลักๆเลย
อืม ค่ะ อืม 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 อย่างที่เนี่ยค่ะ แบบ เอ่อ เราปลูกผักโดยที่แบบไม่ใช้สารเคมีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราจะพยายามหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีหรือลดให้ได้มากที่สุด
เออ แล้วเมื่อกี้ที่อุ้มชอบมากๆเลย อย่างที่เราไปคุยกันเรื่องแขนกลอะเนาะ
ครับ
จากเดิมอะค่ะที่เหมือน เอ่อ เกษตรกรอะจะต้องเข้าไปให้ปุ๋ยหรืออะไรแบบเนี้ย แล้วอาจจะสัมผัส บังเอิญไปสัมผัสพวกสารเคมีต่างๆตอนนี้ก็คือไม่ต้องแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับจะไปการลดความเสี่ยงที่เกิดขึ้นตรงนั้นด้วยใช่ครับผม
อืม อืม งั้นในอนาคตอะค่ะ คุณสามคิดว่าต่อไปเรื่องของ Smart Farm เนี่ยมันจะดำเนินไปในทิศทางไหนหรือเป็นยังไงบ้าง
ครับผมผมมองว่าในตัวของ Smart Smart Farm เนี่ยในอนาคตเนี่ยก็น่าจะมีการพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าอย่างอย่างที่เรารู้กันนะว่าบ้านเราเนี่ยเป็นเรื่องเกษตรกรเป็นสันหลังของประเทศเราอยู่แล้วแล้วก็การมีระบบตรงนี้เข้ามาเนี่ยน่าจะช่วยทำให้
อืม อืม ค่ะ
Smart Farm เนี่ยเราสามารถไปต่อได้รวมถึงเทคโนโลยีทุกวันนี้ก็มีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผมใช่อนาคตอาจจะมี
อืม อืมใช่ใช่ค่ะ
หกจี
อา
อะไรก็ได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะสามารถเอาไปต่อยอดเพื่อพัฒนาในส่วนต่างๆได้อันนี้ไม่ว่าจะว่าในส่วน
ค่ะ
Smart Farm หรือว่าส่วนอื่นๆนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าน่าจะไปต่อยอดในอนาคตได้แน่นอนเลย
เออ ค่ะ เมื่อกี้อะจริงๆอุ้มแอบคุยกับทางคุณสามแล้วว่า จริงๆที่เนี่ยใช้คำว่า White Farm ใช่ไหม
ใช่ครับ
White Farm มันมีที่มามาจากอะไรอะคะ
เอ่อต้องบอกว่าเริ่มหลักๆเนี่ยที่เรามาทำ
อืม
Smart Farm เนี่ยหลักๆก็คืออยู่ที่ทางผู้บริหารนะครับท่านมองว่าอาหารที่เราทานอยู่ทุกวันเนี่ยครับผมในฐานะที่เราเป็นพวกคนในเมืองกันเนาะเราอาจจะไม่รู้ว่าอาหารที่เราบริโภคทุกวันนี้มันมีสารเคมีปนเปื้อนหรือเปล่า
อืม ค่ะ อืม อือๆๆๆๆ อืมใช่ค่ะ
นะครับส่วนหนึ่งแล้วก็ความที่ว่า base ของเราเนี่ยเป็นตัวบริษัทเกี่ยวกับซอฟต์แวร์อยู่แล้ว
อืม อืม
ใช่ครับเราก็เลยอยากจะมีการต่อยอด
ค่ะ
ในส่วนนี้นะครับผมซึ่งเราก็สามารถพัฒนาในตัวแอปพลิเคชันตรงส่วนเนี่ยเพื่อมาต่อยอดตรงนี้ได้ครับผมอย่างที่บอกว่าออฟฟิศเราเนี่ยย้ายมาอยู่ได้ประมาณ
อืม อืม ค่ะอืม
สี่ ปีแล้วครับผมตอนนี้เนี่ยก็คือซึ่งพื้นที่โดยรวมเนี่ยมันเอื้ออำนวยในการทำตรงนี้
อือๆๆ ค่ะ
สี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการทำ อาร์ แอนด์ ดี Research แล้วก็เก็บข้อมูลอยู่ตลอดนะครับว่า
อืม อือๆๆๆ
เอ๊ะมัน work ไหม
ค่ะ
ในส่วนของข้อมูลการปลูกเมลอนปลูกผักสวนครัวต่างๆเนี่ยมันมีข้อผิดพลาด
อือฮึ ค่ะ
หรืออะไรที่เกิดขึ้นไหมเราก็เก็บข้อมูลกันมาตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้นะครับผมตอนนี้จนก็เริ่มเสถียรแล้ว
อืม สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าจริงๆแล้วอะค่ะทาง Starcat Wise Farm เนี่ยไม่ไม่ได้ทำในรูปแบบของที่เป็นแบบเทคโนโลยีเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังมีการนำเอาเอ่อสิ่งที่ภูมิปัญญาชาวบ้านเข้ามา mix ด้วยใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับ ใช่ครับก็ ใช่ครับ ใช่ๆ
ค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าที่นี่คือเราก็พยายามอยากจะใช้การเกษตรแบบผสมผสานนะครับผมอย่างหนึ่งคือเราอาจจะไม่ได้แบบพึ่งเทคโนโลยีเสียจ๋าเสียทีเดียว
ค่ะ อืม
ใช่ครับผมเราอาจจะมีการใช้ตรงนี้เนี่ยเข้ามาร่วมด้วยอย่างเช่นว่าการทำปุ๋ย
อาอาใช่ๆเออ
การผสมปุ๋ยผสมดินเนี่ยคือนี้เราก็ผสมกันเองนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็ด้วยข้อจำกัดบางอย่างอยู่แล้วเนี่ยคือมันก็อาจจะต้องมีบางอย่างแหละที่เราจะต้องลงไปทำทำด้วยเองหน้างานเรื่องการดูแลต่างๆหรือว่าการเก็บเกี่ยวผลผลิตยังไงเสียตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องมีการทำระบบแบบ
อืม ค่ะ อืม
manual เข้าไปผสม
แต่ก็ลดคนไปได้เยอะมากใช่ไหมคุณสาม
แต่ก็ลดคนไปได้เยอะครับตรงส่วนนี้ใช่ลดคนแล้วก็ลดข้อจำกัดต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นหรือความเสี่ยงต่างๆใช่ครับ
อาโอเค อืม งั้นเดี๋ยวอุ้มจะพาทุกคนไปดูดีกว่าค่ะว่าเมื่อกี้ลดคนในมุมของหน้างานไปแล้วแต่สิ่งที่เขาให้ความสำคัญมากๆคือเรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี ใช่ไหมคะคุณสามเดี๋ยวพาไปดูนิดนึงได้ไหมว่ามีอะไรกันบ้าง
ครับใช่ครับ ได้ครับ
มาถึงอีกส่วนหนึ่งที่อุ้มสนใจมากๆเลยคุณสามได้ข่าวว่าที่นี่เนี่ยเรียกว่าแผงวงจรทุกอย่างเนี่ยออกแบบโดยคนไทยหมดเลย
ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวคุณสามเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับผมครับอ่าตรงส่วนนี้ที่เราเห็นอยู่นะครับผมจะเป็นในส่วนของตัวตู้ควบคุมนะครับผมที่เราเห็นกันข้างหน้าเมื่อสักครู่ใช่ครับอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของตู้ที่เรากำลังออกแบบตัวแผงวงจรทางด้านในนะครับผมพวกเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับผมตรงนี้ที่เราเห็นกันเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวมอนิเตอร์นะครับผมที่จะสามารถตัวแสดง
ค่ะ อือหือ อ๋อข้างล่างอ๋อค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
อุปกรณ์ IoT ต่างๆที่เราติดตั้งไว้ในโรงเรือนนะครับผมอย่างนี้
อาอันนี้จะเห็นมีแฟนมีฟอก
ใช่ครับใช่จะมีแฟนมีฟอกนะครับพัดลมระบบพ่นหมอกแล้วก็เรื่องไฟต่างๆครับผมรวมถึงระบบการให้น้ำ
ค่ะ ค่ะ อ๋อทุกอย่างเกิดขึ้นที่ตรงนี้
ใช่ครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นที่ตรงนี้นะครับผมใช่ครับผมเราจะขาดตรงนี้ไปไม่ได้เลยถ้าเราไม่มีทีมวิศวกรน้องๆพวกนี้ที่ช่วยกันดู
โอ้สุดยอดมากเลยค่ะ สุดยอดมากเป็นทีมอาร์ แอนด์ดีที่เก่งมากๆเลย
ใช่ครับ
เออและอันนี้สามารถสาธิตอะไรได้บ้างไหมคะ
ครับผมอ่าในส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวแผงวงจรนะครับผมซึ่งตัวมอนิเตอร์ที่เราเห็นทางด้านหน้าเนี่ยจะสามารถแสดงผล
อืม ค่ะ อืม
ค่าต่างๆได้แบบ real time ผ่านตัวตู้ควบคุมนี้ก็คือสามารถแสดงผลได้สองทางคือผ่านตัว
อืม ค่ะ อา ค่ะ
มอนิเตอร์ตรงตู้ควบคุมนี้แล้วก็สามารถดูผ่านแอปก็ได้ครับผมดูได้สองแบบ
อ๋อทุกอย่างข้อมูลก็จะขึ้นมาเหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วไอ้พวกแบบไอ้จุดไอ้ที่มันเป็นแบบวัดความชื้นอะไรแบบเนี้ยก็แสดงผลตรงนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับแสดงผลตรงนี้ด้วยนี่ครับจะมีค่าเกี่ยวกับเรื่องความชื้นในดินกับตรงนี้
อืม อ๋อก็คือสามารถกดดูตรงนี้ได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคเจ๋งมากๆเลยเออที่นี่เนี่ยมีมีมีพนักงานประมาณกี่คนเอ่ย
ครับ อ่าประมาณสี่สิบกว่าคนได้ครับที่นี่ใช่
อืมแบ่งเป็นฝั่งไอทีหมดเลยไหมคะ
อาใช่ครับจะมีแบ่งเป็นโซนแยกต่างๆอย่างตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นน้องๆที่ดูในวิศวกรทีมวิศวกรที่ดูในส่วนของตัว
อืม อืม
Smart Farm เป็นหลักก็คือในห้องนี้นะครับผมแล้วเราก็จะมีทีม
ค่ะ
Engineer ฝั่งนู้นเหมือนกันแต่อันนี้จะดูในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ที่เป็น
อืม อ๋อ
product หลักของเรา ใช่ครับจะมีเป็นโซน
โอเค ได้เลยค่ะงั้นวันนี้ขอบคุณคุณสามมากๆนะคะเป็นข้อมูลที่แบบจัดจัดเต็มมากๆแล้วก็เจาะลึกสุดๆไปเลย
ครับ ครับผม <laughs> ครับผม
งั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อดีกว่าว่ามีเรื่องอะไรอีก
ได้ครับ
และจากข้อมูลทั้งหมดที่ได้ฟังมารู้เลยว่า ห้าจี เนี่ยเข้ามามีส่วนช่วยทำให้เกิดฟาร์มอัจฉริยะที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะสำหรับคนที่อาศัยอยู่ในเมืองหรือว่ามีพื้นที่ขนาดเล็กก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษเพื่อใช้ทานเองหรือว่าจะมาประยุกต์ใช้เพื่อดูข้อมูลต่างๆผ่านมือถือของคุณและสำหรับเกษตรกรทั่วไปก็ยังสามารถนำแนวคิดนี้มาปรับใช้เพื่อลดต้นทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาต้นทุนด้านราคาหรือว่าลดความเสี่ยงจากการสัมผัสสารเคมีโดยตรงได้อีกด้วยโดยเทคโนโลยี ห้าจี ถือว่าเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีดิจิทัลที่นานาชาติให้ความสำคัญที่ผ่านมาทางสดช.หรือว่าสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติได้เข้ามาส่งเสริมการใช้งานอย่างต่อเนื่องและยังขับเคลื่อนนโยบาย ห้าจี ของประเทศไทยอีกด้วยและในปีนี้มีการผลักดันส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี ห้าจี ในระยะที่สอง และมีการจัดทำแผนปฏิบัติการว่าด้วยการส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี ห้าจี ในระยะที่สอง ตั้งแต่ปี สองห้าหกหก ถึง สองห้าเจ็ดศูนย์ ผ่านสี่ยุทธศาสตร์ดังนี้ หนึ่ง ส่งเสริมการพัฒนาโครงข่าย ห้าจี ประสิทธิภาพสูง สอง ขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลผ่านเทคโนโลยี ห้าจี สาม สร้างสังคมคุณภาพด้วยเทคโนโลยี ห้าจี สี่ พัฒนาระบบนิเวศให้พร้อมต่อการใช้ประโยชน์ของเทคโนโลยี ห้าจี โดยมีการผลักดันให้ทั้งภาครัฐ เอกชน และประชาชน ทั้งด้านการเกษตร การขนส่งคมนาคม การศึกษา การแพทย์ และหน่วยงานอื่น ๆ ให้ได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มประสิทธิภาพ ยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ขับเคลื่อนประเทศมุ่งสู่การเป็น Digital Thailand นั่นเอง วันนี้ต้องขอขอบคุณ Starcat Wise Farm ฟาร์มเกษตรอัจฉริยะ ห้าจี ที่มีอยู่จริงกลางกรุง ทำให้เราได้มาเรียนรู้ว่า Smart Farming คืออะไร และ ห้าจี เข้ามาช่วยทำให้เทคโนโลยีการเกษตรอัจฉริยะเกิดขึ้นได้จริงยังไงบ้าง และต้องขอขอบคุณทางสดช ที่ผลักดันให้เกิดการประยุกต์ใช้ ห้าจี เข้ากับการทำเกษตรกรรม ทั้งการเกษตรขนาดเล็ก และทำให้เราสามารถนำแนวคิดมาปรับใช้กับการเกษตรขนาดใหญ่ได้ในอนาคตอันใกล้นี้ ซึ่งทางสดชเองยังมีโครงการที่ผลักดันโดยคณะกรรมการขับเคลื่อน ห้าจี แห่งชาติ ยกตัวอย่างเช่น โครงการนำร่องเกษตรดิจิทัลด้วย ห้าจี ณ ศูนย์อบรมผาหมีจังหวัดเชียงรายอีกด้วยนะคะ วันนี้ผมขอฝากไว้เท่านี้และพบกันใหม่โอกาสหน้าไปแล้ว สวัสดีค่ะ